เอาแล้วกลับไปเล่กันนะที่เราตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเยี่ยมโรงพยาบาลสามแห่งพร้อมผลักดันนโยบายด้านสุขภาพนะครับและก็สร้างอาชีพนวดไทยสู่ตลาดต่างประเทศครับ
อ่าค่ะ อืม ค่ะโดยนายชัยชนะเดชเดโชนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมคณะค่ะการลงพื้นที่โรงพยาบาลนพพิตำนะคะโรงพยาบาลทาซาลาและก็โรงพยาบาลพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะเพื่อที่ว่าจะไปเยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรและก็อสมพร้อมกับไปชมการรักษาผู้ป่วยการฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดการบริการแพทย์แผนไทยและการมีการมอบถุงยางอนามัยให้นักเรียนตามมาตรการป้องกันการติดเชื้อรายใหม่นั่นเองค่ะ
โดย ครับภายในงานนะครับท่านก็เป็นประธานลงนาม เอ็ม โอ ยู นะครับในการพัฒนาอารมณ์เด็กผสมวัยการเลี้ยงเก่งเลี้ยงลูกนะครับเลี้ยงเก่งเลี้ยงลูกนะครับด้วย
ไม่ใช่เลี้ยงแก๊งลูกแก๊ง
อ๋อเลี้ยงเก่งลูกเก่งนะครับด้วยไทยได้นะคุณเรียก
ไทยทริปเปิลพี
อ่านะครับการฝึกอบรมนวดแผนไทยหนึ่งร้อยสิบชั่วโมงระหว่างสุขภาพจิตกรมการแพทย์แผนไทยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับรับฟังแพทย์พัฒนาโรงพยาบาลนะครับและก็มอบนโยบายนะบริการที่รวดเร็วคล่องตัวพร้อมทั้งส่งเสริมพัฒนาบุคลากร
ค่ะ
ทำงานใกล้บ้านตามแนวทางสำนึกรักบ้านเกิดลดการยกย้ายขาดแคลนบุคลากรรัฐมนตรีเองนะครับแกก็ยังผลักดันนโยบายนวดไทยโกอินเตอร์จังหวะนะ
อืม
ตั้งเป้าหมอนวดไทยนะครับเทรนคนเนี่ยรายได้ประมาณสี่หมื่นต่อคน นะครับพร้อมทั้งส่งไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบียและโอมาน ลงทุนราวสิบล้านบาทเพื่อพัฒนาทักษะเฉพาะภาษาและวัฒนธรรมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตนอกจากนี้เชิญชวนนักเรียนนะครับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปีครับรับการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งมดลูกอ่าปากมดลูกนะครับฟรีด้วยเสริมภูมิต้านทานลดอัตราการเสียชีวิตยกระดับสาธารณสุขของประเทศนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะ
อ่ะ